สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Smart Gold by MTS Gold ราคาทองคำโลกในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าพลิกตลาดเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากตัวเลขการจ้างงานออกมาสูงเกินคาด แต่ราคาทองคำกลับพลิกล็อกปรับตัวสูงขึ้น ทั้งทองไทยทองโลก ภาพรวมแล้วสัปดาห์นี้คุณหมอมองอย่างไรเชิญรับฟังจากคุณหมอได้เลยครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำผ่าน MTS Gold แม่ทองสุขนะครับ ผู้นำการลงทุนในทองคำของไทย นี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม แป๊บเดียวเข้ามาครึ่งเดือนแล้วนะครับของเดือนมกราคม ก็ต้องบอกว่าราคาทองคำยังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องหลังจากที่ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยราคาถูกกดดันลงมาที่ระดับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ ตอนนี้ก็ดีดกลับขึ้นมาใกล้เคียง สองพันเจ็ดร้อย เหรียญแล้วครับ ก็เรียกว่าเป็นสภาวะที่น่าสนใจ เพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีประเด็นหลายเรื่องที่ยังเป็นประเด็นกดดันราคาทองคำในทิศทางขาลง ยกตัวอย่างเช่น เงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นตลอด เงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมาโดยตลอด ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วจากระดับ หนึ่งร้อยแปดจุดสอง ตอนนี้มาที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดเก้า เนี่ยถือว่าเยอะมาก แล้วก็น่าจะเป็นตัวกดดันราคาทองคำ แต่ในทางกลับกันทองคำกลับขึ้น อันที่สอง บอนด์ยิลด์สหรัฐอเมริกาที่ปรับตัวสูงขึ้นนะฮะ ซึ่งธรรมดาบอนด์ยิลด์สูงขึ้นเนี่ย ทองคำก็น่าจะร่วง เพราะว่าคนไปซื้อบอนด์ยิลด์ แต่งวดนี้บอนด์ยิลด์สูงขึ้นมาโดยตลอดเหมือนกันครับในหนึ่งสัปดาห์ แต่ทองคำก็ยังขึ้นอยู่ ก็คือพูดง่ายๆว่าตลาดหันมาซื้อทองคำลงทุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้น ในขณะที่สินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นในตลาดหุ้น เราจะเห็นได้ว่าดาวโจนส์กับ NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะฮะ มากบ้างน้อยบ้าง แต่ก็พูดง่ายว่าในสุทธิเนี่ยในสัปดาห์ที่แล้วก็ปรับตัวลดลงมาพอสมควรทีเดียวนะครับ สรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วก็คือ บอนด์ยิลด์ขึ้นดอลลาร์แข็ง ทองขึ้น ซึ่งเป็นสภาวะที่นานๆจะเจอทีหนึ่ง แสดงว่าตลาดทองคำมีความแข็งแกร่งมากแล้วก็ พูดง่ายๆว่ายังอยู่ในทิศทางขาขึ้น หลังจากที่กลับลงไปล่วงลงไปลึกทีเดียว หลายคนก็คิดว่าน่าจะลงเป็นขาลงไปแล้ว แต่ทองคำก็กลับปรับขึ้นมาได้อย่างมหัศจรรย์ ทองคำจะมีแนวต้านถัดไประยะสั้นนะครับ ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญ และแนวรับระยะสั้นที่ สองพันหกร้อยแปด เหรียญ ทองไทยกลับขึ้นมาทดสอบบริเวณ สี่หมื่นสี่พัน อีกครั้งหนึ่งครับ แน่นอนก็ขึ้นมาใกล้เคียงกับไฮเดิมนะครับ ที่ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย ขึ้นมาจากต้นปีประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ จากต้นปีนะครับก็เรียกว่ารวดเร็ว ทีเดียวทองไทยก็ขึ้นจากเงินบาทที่ อยู่ในทิศทางอ่อนค่าเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่า ค่าเงินดอลลาร์มันแข็ง แน่นอนดอลลาร์ที่แข็งก็ทำให้เงินบาทอ่อนครับ เงินบาทก็อ่อนจากระดับสามสิบสี่บาท สิบสตางค์ในช่วงสิบวันก่อนหรือช่วงต้นปีนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์แล้ว สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์คือเทียบต่อ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ นั่นก็หมายความว่าเงินบาทก็อ่อน ทองขึ้นราคาทองของไทยจึงปรับตัว สูงขึ้นได้อย่างดีอย่างต่อเนื่องครับ สภาวะแบบนี้ ก็ต้องบอกว่า ทองคำเหมือนกับจะเป็น super bullish ด้วยซ้ำไป นะครับบางคนบอกว่าเป็นเหมือนกับ ช่วงที่กำลังเข้าเทศกาลตรุษจีนหรือเปล่า แต่เราก็ไม่พบข่าวใดๆนะครับว่าคนจีนเข้าซื้อมากขนาดนั้น ในขณะเดียวกัน เอส พี ดี อาร์ ซึ่งสงบนิ่งมาตลอดเจ็ดวันเนี่ยกลับเริ่มซื้อเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ประมาณสี่ตัน หลังจากสงบนิ่งมาโดยตลอด เอส พี อาร์ ก็เริ่มเป็นผู้เข้าซื้อ ดังนั้นโดยสรุปก็คือทองคำปรับตัวสูงขึ้นมาได้ในช่วงสองอาทิตย์นี้อย่าง อัศจรรย์จริงๆเหนือความคาดหมายแล้วก็ ภาพข่าวจริงๆเนี่ย เหมือนกับเป็นภาพข่าวที่ยังกดดัน ราคาทองคำในทิศทางขาลงเช่น การไม่ลดดอกเบี้ยของเฟดซึ่งธรรมดาก็เป็นข่าวร้ายนะครับ แต่ปรากฏว่าตลาดรับรู้แล้ว ว่าการประชุมของเฟดณสิ้นเดือนมกราเนี่ย คงไม่ลดดอกเบี้ย นะครับ แล้วนอกจากไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ย ยังคิดว่าอาจจะไม่ลดดอกเบี้ย ยาวไปจนถึงกลางปีเลย หมายความว่าปีนี้ เดิมทีคิดว่าจะลดดอกเบี้ยสี่ก็เหลือสองเหลือหนึ่งแล้วครับ ซึ่งภาวะแบบนี้โดยภาพรวมจริงๆน่าจะเป็นผลลบ ต่อราคาทองคำอีกเหมือนกันแต่ ทองคำก็ยังขึ้นครับ เอาละ เราเห็นได้ว่าทองคำ ตอนนี้ขาดปัจจัยเกื้อหนุน ในการขึ้นพอสมควรในเชิง fundamental หรือในเชิงปัจจัยพื้นฐาน แต่การที่ทองคำขึ้นได้ต่อเนื่องเนี่ย ก็น่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจ ที่ซ่อนหรือแอบแฝงอยู่ แล้วก็จะค่อยๆเผยตัวออกมานะฮะจะมีมือที่มองไม่เห็นคอยทยอยซื้อ ซึ่งในช่วงสองอาทิตย์ก่อนก็มีข่าวเรื่องของการที่ธนาคารกลางของจีน เข้าซื้อทองคำครับ ในช่วง เดือนธันวากว่าหนึ่งล้านออนซ์ ซึ่งก็เป็นไปได้ครับว่าธนาคารกลางของจีนกำลังเข้าซื้อทองคำอยู่ แล้วก็เทขายบอนด์ของสหรัฐอเมริกา อันนี้ก็ยังไม่มีข่าวยืนยันนะครับแต่เป็นในเชิงของการวิเคราะห์นั่นเองว่า ภาพรวมเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เอาละครับก็ อย่างย้ำว่า ภาพรวมของทองคำดูจะเป็นทิศทางขาขึ้น แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงด้วยซ้ำแนวต้านอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญแนวต้านทองไทยอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทครับ ซึ่งเป็นไฮเดิมณขณะนี้ที่ผมพูดเป็นวันจันทร์ ที่ สิบสาม มกราคม ทองไทยตอนนี้ขึ้นมาที่ สี่หมื่น สี่พัน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ คือราคาทองคำแท่งขายออกของไทย โดยประมาณสมาคมก็อยู่ที่ สี่หมื่น สี่พันหนึ่งร้อย สี่หมื่น สี่พันสองร้อย ครับ ดังนั้นโดยสรุปก็คือว่า ทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนให้เข้าซื้อต่อเนื่องได้ นะฮะแล้วก็ยังคงเป็นสินทรัพย์ที่น่าจับตามากๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แล้วก็เน้นการลงทุนประเภทการออมในระยะยาวผ่านธนาคารกรุงไทยในแอปเป๋าตังค์แล้วก็ ธนาคาร K Plus ธนาคารเกียรตินาคินในแอปดาบ และเรามีแอปของเราเองที่สามารถออม แล้วก็ ใช้เงินน้อยแล้วก็ค่อนข้างโดนใจกับ คนที่ต้องการ จำนวนน้อยๆเนี่ยนะครับก็คือแอป เอ็ม จี บี เอ็ม จี บี นะครับเป็นแอปที่โหลดได้ เป็นแอปโดยตรงของ MTS Gold แม่ทองสุข ความสะดวกก็คือใช้เงินเพียงร้อยบาท ในขณะที่แอปของธนาคารต่างๆนั้น ก็ใช้เงินในแอปเป๋าตังใช้เงินตั้งแต่ สี่พัน ขึ้นไป แอปของ K Plus ใช้เงิน สี่ร้อย ขึ้นไป แอปของ เอ็ม จี บี ใช้เงิน หนึ่งร้อย ฉะนั้นเลือกได้ครับ ก็ สะดวกแอปไหนก็เชิญได้เลยทุกแอป มีความมั่นคงมีความปลอดภัย แล้วก็สามารถแลกเป็นทองคำได้ตลอดเวลา การซื้อขายก็สะดวกครับมั่นใจได้เพราะว่า ทุกอย่างควบคุมและบริหารจัดการ ในระบบเดียวกันกับ Gold Futures ในระบบเดียวกันกับระบบ Gold Spot หน้าร้านทองดังนั้น การรับการส่งการจ่ายทอง ก็สามารถสะดวกสบายได้ สาขาต่างๆก็มีมากมายในขณะนี้นะครับ ก็สะดวกมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่า แม่ทองสุขก็มีการพัฒนาต่อเนื่อง ในการหาจุดกระจายสินค้าให้กับท่านลูกค้านั่นเองครับขอให้ท่านนักลงทุนเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องทองคำแท่งของแม่ทองสุขมีทุกขนาดนะครับ ตั้งแต่ขนาด ศูนย์จุดห้า กรัมก็มี ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมก็ยังมีนะครับ แล้วทองคำแท่งแผ่นแบบนี้ สามารถซื้อและขายคืนได้ แตกต่างจากร้านอื่นซึ่งอาจจะต้อง ดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้ทองคำแผ่นขนาด ศูนย์จุดห้า กรัมเนี่ยได้รับความนิยมครับเพราะว่า มูลค่าเหมาะสำหรับการให้เป็นของขวัญ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทเอง ให้เป็นของขวัญ ในเทศกาลปีใหม่หรือตรุษจีนได้อย่างดีครับ ศูนย์จุดห้า กรัมหรือคนงบประมาณน้อยหน่อย ก็ ศูนย์จุดสอง กรัมลดลงมาอีกครับ อ่ะตรงนี้ก็จะถูกลงมา ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมก็ใช้เงินประมาณ สี่ร้อย บาทบวกลบนะครับ สี่ห้าร้อย บาทก็ถือว่าให้กันได้อย่างไม่ยาก ขายคืนได้ครับตามราคาท้องตลาด ของสมาคมโชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอสำหรับมุมมองตลาดสัปดาห์นี้และขอบคุณนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรายการ SmartGold พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ